ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน ชายแดนบ้านฮวกนะครับเพื่อจะข้ามไปยังลาวนะครับ นะครับ ครับจุดนี้เป็นจุดที่ จะต้องมายื่นเอกสารก่อนข้ามไปยังลาวนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับมีพี่น้อง คนไทยนะครับมาทำเรื่องเพื่อจะข้ามไปยังฝั่งลาว อันนี้ด่านบ้านฮวกนะครับ อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ก็จะมีคนมานั่งรออยู่นะครับสำหรับเอกสารที่จะข้ามไปก็บ่ยุ่งยากนะครับมีพาสพาสปอร์ตคน อันนี้พาสปอร์ตรถนะครับ อันนี้เล่มรถ เป็นชื่อเราเตรียมเอกสารนะครับ ตม สี่ ตมสาม ตม สองนะครับเขียนให้เรียบร้อยอย่างละสองชุดนะครับ แล้วเราก็ถ่ายสำเนานะครับสำเนา เอ่อเล่มสำเนาเล่มรถนะครับพร้อมหน้าเสียภาษีและ สำเนาบัตรนะครับสำเนาเล่มรถนะครับ หน้าหน้าเสียภาษีด้วยนะครับหน้าที่แสดงการเสียภาษี แล้วก็สำเนาบัตรนะครับสำเนา บัตรประชาชนนะครับของ ของคนคนที่เป็นเจ้าของรถนะครับ ถ่ายเตรียมไว้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคนขับรถไปพร้อมกับภรรยาคือคนขับรถหนึ่งคนภรรยาหนึ่งคนและรถเป็นของเราเอง เสียค่าธรรมเนียมวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับเสียค่าธรรมเนียม สามสิบบาทนะครับก็คือ รถหนึ่งคัน คน สองคนเสียสามสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับด่านบ้านฮวก พี่น้องคนไทยกำลังเขียนเอกสารนะครับเพื่อจะข้ามไป นะครับ อันนี้ก็คือ ด่านตรวจ พะเยานะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักทุกคนนะครับบริการด้วยความเต็มใจ ครับน้องตำรวจก็มาให้คำแนะนำ
บอกว่า พี่ใส่เขียนใส่ก๊อปปี้ดีกว่าจะได้เขียนพี่ผิด
นะครับ อ่า
มีมันมีกระดาษคาร์บอน
นะครับ เออน้อง
แต่เขียนสองใบได้ไหม
ได้ได้ช่วยกันเขียนก็ได้พี่
ได้ได้
ครับ
หมายถึงคนหนึ่งเขียนสองใบใช่ไหมคะ
ไออันนี้เฉพาะผู้โดยสารครับผู้โดยสารมีห้าคนก็ใส่ห้าคนแต่แต่แต่ตมสี่เนี่ยเขียนเฉพาะคนขับรถ
จ้ะ อ๋อ
เฉพาะคนขับ
ครับ
แล้วคราวนี้ถ้าถ้ามาจาก
อ๋อ
มามาจากเชียงราย
เออไม่ต้องไม่ต้องพี่พี่เขียนข้อเก้าไปเลย
ออกจากท่า
ออกจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวกไปยังด่านบางมอนประเทศลาวอะไรเงี้ยวันที่ออกแล้วไอ้คนขับหนึ่งคน
ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาให้คำแนะนำ
เพราะว่ารถของพี่อีกคันอะไปกันสองคนก็ใช้ใบเดียว
นะครับ เพื่อ ยื่นเอกสารข้ามไป
มีคนประจำร้านหนึ่ง
นะครับที่นี่น่ารัก
แล้วก็ใส่สอง
สามหนึ่ง
ง่ายครับไม่ยุ่งยากขอบคุณครับ
ไอ้ ไอ้สองคนคือคนขับคนหนึ่ง